สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mind Imagine ครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคลิปรีวิว gadget ต่างๆนะครับ ช่วงหลังๆมานี้ไม่ค่อยได้รีวิวอะไรเลยนะครับ เพราะว่าทุนทรัพย์ของผมก็ค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานี่ยังไม่มีสปอนเซอร์หรือว่ายังไม่มีร้านค้าหรือว่าแบรนด์ไหนที่ส่งของมาให้รีวิวเลยนะครับ ก็เนื่องจาก channel ยังไม่ได้เติบโตอะไรมากนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วยังไม่ได้กด subscribe นะครับรบกวนกด subscribe กับช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วก็ต่ออายุให้กับ channel ของเราด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับอยู่กันกับแปรงสีฟันไฟฟ้านะครับจาก Xiaomi นะครับ Xiaomi Mijia T100 นะครับ เป็นแปรงสีฟันไฟฟ้าที่ผมบอกได้เลยว่า ทุกคนสามารถที่จะซื้อสินค้าตัวนี้ได้ครับ เพราะว่าราคาของมันนะครับไม่ถึง 200 บาทแล้วนะครับณปัจจุบันนะครับ ผมได้มาในราคาประมาณ100ปลายๆ180 190นะครับ คือ 200 มีทอนแน่ๆนะครับ ตอนแรกผมก็สงสัยว่าไอ้ราคาที่มันไม่ถึง 200 บาทเนี่ยมันเป็นแปรงไฟฟ้าเนี่ยมันจะใช้งานได้จริงมากน้อยสักแค่ไหนกันครับ แต่ว่าหลังจากที่ได้ใช้งานนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะน่าประทับใจมากนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานตลอด 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาครับว่ามีดีมีเสียแตกต่างกันตรงไหนไปดูกันครับ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของวัสดุและงานดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ ตัวแปรงสีฟันนะครับทำจากพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับทำให้มันมีน้ำหนักที่เบามากนะครับ คือถ้าจับมาเนี่ยผมไม่รู้เลยว่ามันคือแปรงสีฟันไฟฟ้านะครับ เพราะมันเบามากจริงๆ ด้านหลังนะครับเขาจะทำลาย texture ที่เป็นจุดๆเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันเวลาจับแล้วมันลื่นนะครับ รวมถึงด้วยความที่ตัวแปรงสีฟันเนี่ยมันเป็นทรงกระบอกนะครับเขาก็ทำฐานรองมาให้ด้านล่างด้วยนะครับทำให้เวลาที่เราวางไปบนโต๊ะหรือวางไปบนพื้นราบนะครับ มันไม่กลิ้งไปกลิ้งมานะครับ ตรงจุดนี้ถือว่าใส่ใจในงานดีไซน์ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ บริเวณด้านท้ายนะครับจะเป็นบริเวณของการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ โดยชาร์จผ่านพอร์ต Micro USB นะครับ อันนี้ทำความเข้าใจได้นะครับ เพราะว่าจริงๆ แปรงสีฟันตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมาหลายปีแล้วนะครับ ดังนั้นมันยังไม่เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็เขาก็มีจุกยางปิดมาให้ด้วยเพื่อกันน้ำนะครับ ตัวแปรงสีฟันตัวนี้นะครับ กันน้ำตามมาตรฐาน IPX7 นะครับ ก็คือ Xiaomi เคลมเอาไว้ว่ากันน้ำลึกได้ไม่เกิน 1 เมตรนะครับ ก็ดังนั้นเวลาใช้งานในห้องน้ำนะครับ ก็มั่นใจได้ในระดับหนึ่งนะครับ ว่ามันก็พอที่จะกันน้ำจากมือเราหรือเวลาเราแปรงฟันได้นะครับ บริเวณหัวแปรงนะครับ สามารถที่จะถอดประกอบได้ง่ายๆเลยนะครับ แค่ดึงออกมานะครับ แล้วเวลาใส่เนี่ยก็ใส่ให้ตรงกับล็อกที่เขาทำเอาไว้ให้ด้านหลังนะครับ แค่นั้นเองนะครับ บริเวณหัวแปรงเนี่ยมันทำงานเหมือนกับแปรงสีฟันทั่วๆไปเลยนะครับ คือมีหน้าที่เอาไว้แปรงอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มีแผงวงจรไฟฟ้าอะไรเลยนะครับ ตัววัสดุที่ใช้ทำหัวแปรงนะครับ เป็นพลาสติกที่ผ่านมาตรฐานองค์การ FDA นะครับ หรือว่าองค์การอาหารและยาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ โดยภายในกล่องนะครับ เวลาเราซื้อมาเนี่ย Xiaomi เขาก็จะให้ตัวด้ามมาให้ด้ามหนึ่งนะครับ หัวแปรงมาให้ 1 หัว แล้วก็สายชาร์จมาให้เส้นหนึ่งนะครับ ทีนี้พอเราใช้ครบ 3 เดือนนะครับ เราต้องการที่จะเปลี่ยนหัวแปรงนะครับ Xiaomi เขาก็มี หัวแปรงขายแยกต่างหากนะครับ โดยกล่องหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ โดยตกแล้วชิ้นละประมาณ 40 กว่าบาทนะครับ คือกล่องหนึ่งเนี่ยตกแล้วก็ 130-140 บาทนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้นะครับ ไม่ได้แตกต่างจากแปรงสีฟันทั่วๆไปเลยนะครับทีนี้มาดูในส่วนของการใช้งานจริงกันบ้างนะครับ เวลาที่เราชาร์จแบตนะครับ ไฟสถานะจะกระพริบเป็นสีเขียวนะครับ แล้วเมื่อแบตเตอรี่เต็มนะครับ ไฟสถานะก็จะติดตลอดเวลานะครับ นั่นคือแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ เวลาที่เราจะใช้งานนะครับ ก็เข้าใจได้ง่ายๆเลยครับ เพราะว่ามันมีปุ่มแค่ปุ่มเดียวนะครับ เมื่อเรากดเปิด ไฟสถานะดวงที่ใหญ่ที่สุดจะติดขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะว่าโหมดนี้คือโหมดที่ แรงที่สุดนะครับ ตัวมอเตอร์เนี่ยทำงานหนักที่สุดนะครับ โดย Xiaomi เขาบอกว่าโหมดนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่สูบบุหรี่หรือว่าดื่มกาแฟนะครับที่มีคราบตามซอกฟันเยอะๆนะครับ ก็ให้ใช้โหมดนี้ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ต้องการที่จะให้มัน soft ลงมาหน่อยนะครับ อย่างเช่นบางคนอาจจะจัดฟันมีอุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ในปากนะครับ ก็ให้กดปุ่มเดิมซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ มอเตอร์จะสั่นน้อยลงนิดหนึ่งนะครับ ประมาณสัก 30% นะครับ แต่ว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่ดื่มกาแฟแล้วก็ไม่ได้สูบบุหรี่นะครับ แต่เวลาใช้งานเนี่ยผมก็ใช้โหมดที่แรงที่สุดตลอดนะครับ เพราะว่าผมอยากที่จะให้ฟันเนี่ยมันสะอาดที่สุดนะครับ ทีนี้เวลาใช้งานนะครับ เมื่อเราเปิดปุ๊บนะครับ เราก็เอาไปวางในบริเวณที่เราต้องการแปรงโดยที่เราไม่ต้องออกแรงแปรงนะครับ วางไว้เฉยๆนะครับ ออกแรงกดเบาๆนิดเดียวนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับไปทีละนิด ทีละนิด ทีละนิดนะครับ โดยโหมดการทำงานนะครับ ตัวมอเตอร์จะตัดการทำงานอัตโนมัติเมื่อครบ 2 นาที และแบ่งออกเป็น 4 ยกครับ ยกละ 30 วินะครับ โดยเมื่อครบ 30 วิปุ๊บเขาจะหยุดสั่นแล้วก็สั่นขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าให้ย้ายจุดทำความสะอาดได้แล้วนะครับ เพราะว่าจุดนั้นเนี่ยสะอาดแล้วนะครับ ก็ทำแบบนี้ให้ครบทั่วทั้งช่องปากนะครับ ปากก็จะสะอาดเลย ตอนที่ผมซื้อมาตอนแรกนะครับ ผมก็ตั้งคำถามกับมันว่า ราคามันแค่นี้มันจะสะอาดได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าถ้าเจ้าตลาดที่ขายแปรงสีฟันเนี่ยเขาขายกันหลักพันนะครับ บางรุ่นเนี่ยเป็นหลักหมื่นก็มีนะครับ นี่มันหลักร้อยนะครับ แล้วก็ผมไม่เชื่อว่ามันจะสะอาดสักเท่าไหร่ เพราะว่า เราเกิดมาทั้งชีวิตอะเราแปรงสีฟันโดยใช้แรงของเรานะครับ เราอยากได้แรงมากน้อยแค่ไหนเราก็กำหนดเองนะครับ แต่พอเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้า เราแค่วางไว้เฉยๆอะซึ่งในความคิดผมมันไม่น่าจะสะอาดนะครับ แต่ว่าปรากฏว่าหลังจากที่ใช้งานเสร็จนะครับ โอ้โห สะอาดกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับ คือผมลองเอานิ้วเนี่ยถูฟันหลังจากที่แปรงฟันนะครับ ฟันเนี่ยดังเอียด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 เลยนะครับ คือสะอาดจริงๆนะครับ รวมถึงผมว่ามันเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเหงือกสุขภาพในช่องปากนะครับ ที่แบบว่าอาจจะแบบเลือดออกตามไรฟันได้ง่ายนะครับ เวลาแปรงฟันผมว่าตัวนี้น่าจะช่วยได้ เพราะว่าเราไม่ต้องออกแรงครับ เราปล่อยให้มันสั่นนะครับ ผมว่ามันน่าจะช่วย save ตรงจุดนี้ได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ แน่นอนครับว่าเมื่อเป็นการรีวิวของช่อง Mind Imagine นะครับ ก็ต้องมีการพูดถึงจุดสังเกตของสินค้าตัวนั้นด้วยใช่ไหมครับ จุดสังเกตแรกนะครับ จะเป็นในส่วนของบริเวณหัวแปรงครับ เขาไม่ได้แถมตัวปลอกที่แบบเอาไว้คลุมเวลาที่แบบเราพกพาไปใช้งานในที่ต่างๆนะครับ อย่างเช่นแบบเราอาจจะไปเที่ยวไปค้างโรงแรมไปนอนรีสอร์ทไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาพกพาเนี่ยแล้วเราใส่เข้าไปในกระเป๋านะครับ พยายามอย่าให้มีอะไรมากดทับตัวหัวแปรงนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้หัวแปรงเนี่ยบิ่นได้นะครับ แล้วพอหัวแปรงมันเริ่มบิ่นนะครับ ประสิทธิภาพการทำความสะอาดมันก็จะลดน้อยลงนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเสียดายมากๆเลยนะครับ แถมมาให้สักนิดนึงน่าจะดีนะครับ แล้วก็จุดที่2นะครับ จากเท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับ คนที่ซื้อแปรงรุ่นนี้ไปใช้นะครับ จะเจอปัญหาก็คือใช้ไปได้สักครึ่งปีหรือปีนึงเนี่ยแล้วก็พังนะครับ แล้วสาเหตุที่พังเนี่ยส่วนใหญ่คนเขาจะวินิจฉัยกันว่าน้ำน่าจะเข้านะครับ ทั้งที่แปรงเนี่ยเป็นแปรงกันน้ำนะครับ ผมคิดว่าโอกาสที่น้ำจะเข้าน่าจะอยู่ที่บริเวณตูดนะครับ คือตรงพอร์ตชาร์จนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีจุกยางปิดนะครับ แต่ว่าผมว่ามันก็ไม่ได้มีความแน่นหนาอะไรมากนักนะครับ ดังนั้นผมแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยง น้ำนะครับ อย่าให้มาสัมผัสในบริเวณตรงตูดตรงพอร์ตชาร์จนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้แปรงเสียหายได้ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับแปรงสีฟันไฟฟ้าจาก Xiaomi นะครับ Xiaomi Mijia T100 นะครับ หากใครสนใจนะครับ สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ Link ที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ถามกันเข้ามาที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับ ผมอ่านและตอบกลับด้วยตัวเองทุกคอมเมนต์เลยสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และสิ่งสำคัญที่ห้ามลืมเลยนะครับ นั่นคือการกด subscribe เพราะว่ายอด sub จะเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปแบบนี้ต่อไป รวมถึงจะเป็นการสนับสนุนช่องผมนะครับให้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย